สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงเวลานี้คงต้องโฟกัสไปที่ห้วยตามาเรียนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่บริเวณกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
ครับ
แล้วก็ท่าทีของเขมรเองนะฮะเป็นยังไงรวมถึงการประชุมออตโตวาว่ามีแนวโน้มจะยังไงเพราะโฆษกมาลีก็ออกมาตอบโต้ว่าไทยพยายามเบี่ยงเบนโยนขี้มาใส่ ในช่วงเวลาแบบนี้เพื่อการตอบโต้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรครับผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและต่างประเทศสวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญครับคุณวุฒินันท์ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อย่างที่คุณต๊อบเกริ่นนำอาจารย์ครับก็คือขณะที่เรากำลังประชุมอนุสัญญาออตตาวาที่สวิตเซอร์แลนด์นะแต่ว่าในแนวพรมแดนเนี่ยนะ ก็มีการเคลื่อนไหวของทหารเขมรกัมพูชา ในการเรื่องของทุ่นระเบิดก็ดีเรื่องพยายามที่จะยึดภูมะเขือเรื่องของภูตามาเรียอะไรประมาณเนี้ยนะ คือยังไม่หยุดนิ่งอาจารย์คิดว่าสองส่วนนี้มัน มีความปฏิสัมพันธ์กันยังไงบ้างครับ
ครับคุณสำราญครับจริงๆมันปฏิสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับที่เราเคยคุยกันว่ากัมพูชาเนี่ย เล่นกับเราทุกกระดาน แบบสมมาตรหรือว่าเบ็ดเสร็จนะครับหมายความว่า ทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมการต่างประเทศเขาก็จะดูว่า จังหวะตรงไหนเราเพลี่ยงพล้ำหรือว่ามีช่องว่างเขาก็จะรุกเข้ามานะครับในเวทีสหประชาชาติถ้าเรา ไม่ระวังอย่างเช่นเขาก็จะไปยื่นที่เรื่องที่องค์กรต่างๆนะครับไล่มาตั้งแต่สหประชาชาติหลายองค์กร นะครับแล้วก็วันนี้พอเขาเห็นว่าเรากำลังดำเนินการยกระดับเชิงรุกเข้าไปที่เวทีนะครับสนธิสัญญา นะครับไม่ใช้ทุ่นระเบิดนะครับซึ่งเราได้เดินหน้ายกระดับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เรายกระดับ นะครับในการกดดันกัมพูชาที่สหประชาชาติช่วงแรกที่รัฐมนตรีต่างประเทศเราทำได้ดีนะครับเขาก็ต้องหาจังหวะเวลานะครับหรือว่าหาพื้นที่ที่จะรุกเรากลับนะครับ ในหลายเรื่องนะครับเรื่อง ภาคประชาสังคมก็เห็นการ ทำความเห็นนะครับ ของประชาชนชาวกัมพูชาให้คว่ำบาตรไทยมากขึ้นเป็นต้น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างที่คุณสำราญคุณวุฒินันท์ก็คงเห็นแต่ที่ติดชายแดนกับเราตลอด7จังหวัดนะครับก็มีการขยับปรับกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับที่บุรีรัมย์ที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ที่ท่านนายกไปที่บ้านกรวดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ต้องไปจัดระเบียบชรบชุดรักษาความปลอดภัยที่สุรินทร์ศรีสะเกษไล่ไปครับอุบลสระแก้วจันทบุรีตราดตรงไหนถ้าเผลอเนี่ยไม่ได้เลยครับก็จะขยับเข้ามา ถ้าขยับไม่ได้ก็เข้าลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดนะครับหรือว่า เข้ามาลาดตระเวนเพื่อ รบกวนก่อกวนเราแต่เขาระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่ากองทัพก็ถือว่าพร้อมมากที่สุดนะครับในรอบหลายปีแต่เขาก็ทราบอยู่ว่าถึงพร้อมยังไงเราก็มีข้อจำกัดเยอะในการใช้กำลังนะครับ ส่วนทางการเมืองทางการสื่อสารก็โจมตีเราไม่เว้นแต่ละวันอย่างที่คุณสำราญคุณพุทธินันท์พูดครับก็เป็น พูดง่ายๆว่า ในภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าเราจะ กดดันยังไงก็ยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าของเราทำไม่ค่อยเป็นระบบและที่สำคัญที่สุด สุดท้ายนะครับที่เราบอกว่าเราแขวนข้อตกลงสันติภาพไว้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณสำราญคุณวิชนันดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันไม่ได้แขวนไว้ทั้งหมดทุกอย่างแล้วนะครับเรากลับไป ร่วมมือกันในการจัดทำหลักหมุดชั่วคราวเนี่ยได้เกือบ 20% แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มที่จะร่วมมือกันในเรื่องกู้ทุ่นระเบิดบ้างนะครับและเรื่องเหล่านี้นะครับก็ทำให้เราเห็นได้ชัดนะครับว่า
อืม
กัมพูชาเนี่ยเขาเข้าใจเลยนะครับว่า เรา อยู่ในสภาวะตั้งรับหรือว่า มีช่องบางช่องนะครับเราก็เลยต้องหาทางจัดการกับเขาให้ดีกว่านี้ครับ
อืมอย่างทุ่นระเบิดอย่างเนี้ยนะเขาก็ท่องคาถาเดิมอ่ะเป็นทุ่นระเบิดเก่าทุ่นระเบิดเก่าทุ่นระเบิดเก่า เรารุกอยู่ที่เจนีวาอย่างที่อาจารย์บรรณาธิการว่าเราจะเสนอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นครั้งแรกนะถ้าทำได้มันก็ดีแต่ว่าโฆษก ก็เขมรก็มาตอบโต้เป็นทุ่นระเบิดเก่าไทย โกหกตอแหลโน่นนี่นั่นเนี่ยอาจารย์คิดว่าเที่ยวนี้จะทำสำเร็จไหมครับที่สวิตเซอร์แลนด์นี่
คือถ้าทำตามระบบผลออกมาก็คงจะไม่ดีมากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงจริงๆก็เดาได้ อยู่แล้วนะครับว่าถ้าใช้รูปแบบคณะกรรมการ นะครับถ้าฟังหลายฝ่ายนะครับแล้วก็กัมพูชาก็มีพวกด้วยนะครับใน
แต่ว่า
อนุนะครับสนธิสัญญาแต่ว่าคือเราก็ไม่อยากกล่าวหาใครนะครับแต่ผู้ลงทุนรายใหญ่ในกัมพูชาผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยนั่งเป็นกรรมการนั่งเป็นประธานทั้งนั้นนะครับ
อืม
ใน 160กว่าประเทศเนี่ยก็เป็นของเขาซะเยอะเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเขา ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ทราบดีว่ามันก็มีทุ่นระเบิดเก่าอยู่จริงๆนะครับแล้วก็เยอะด้วย นะครับแต่ทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่จะต้องทำให้ชัดเจนที่สุด เมื่อชัดเจนแล้วเนี่ยก็ไม่พอนะครับคุณสำราญครับ
ครับ
ก็ต้องที่ให้เห็นว่าในมือของญี่ปุ่นในมือของแคนาดาในมือของอีกหลายประเทศเนี่ยเมื่อมีข้อมูลใหม่ชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยจะทำยังไงนะครับแล้วเขาจะต้องทำยังไงการตั้งชุดพิเศษขึ้นมาก็ดีการลดเงินช่วยเหลือก็ดีหรืออย่างน้อยๆเราก็จะต้อง พูดให้ชัดนะครับว่าถ้ากลไกของอนุออตตาวาเนี่ยทำงานไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่การขู่นะครับซึ่งคุณศรีศักดิ์ก็พูดแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่เพราะว่าในระเบียบวิธีการทางการทูตเนี่ยมันพูดชัดกว่านี้ก็เหมือนเป็นการไปประกาศศึกครับแต่ก็ต้องพูดให้ชัดผ่านทางเครือข่ายอื่นๆนะครับว่าถ้าอนุออตตาวาทำงานไม่สำเร็จสงสัยคงต้องกลับไปปะทะกันอีก
อ๋อ
นะครับแล้วก็เป็นความรับผิดชอบของอนุออตตาวาด้วยซ้ำ นะครับ
หมายความว่าเรา
จริงๆไม่ใช่ขาที่7นะครับขาที่8เนี่ยขาของคนจีน
ใช่ใช่
นะครับ ก็ขาดไปแล้วถ้าเราควรจะต้องบอกว่า7+1ด้วยซ้ำ
ครับ
ในอนุออตตาวาเราไปพูดว่า777มันก็ไม่ครบทั้งหมดคือเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องปรับวิธีการดำเนินการให้เข้มข้นที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับคุณสำราญครับคุณวุฒินันท์ครับ
หมายความว่าเราต้องขู่เขาหน่อยเหรออาจารย์ว่าเอ้ยถ้าไม่สำเร็จเที่ยวนี้นะก็คงต้องรบกันอยู่ดีเพราะมันหนีไม่พ้นแล้ว นี่คือความอดทนสุดท้ายแล้ว
ถ้าคุณสำราญถามท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับก็คงบอกว่าไม่ต้องขู่แล้วครับให้รบกันเลย
รบกันเลย
นะครับ แต่ว่า
ทีนี้ ผมถามอาจารย์นะ
ผมว่าลองขู่ดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก่อนที่จะไป
ไม่เสียหายอะไร
เลือดตกยางออกเสียหรือว่า เสียชีวิตบาดเจ็บกันอีกแต่ว่าถ้าไม่ขู่เลยเนี่ย ผมคิดว่ากัมพูชาก็จะเล่นแร่แปรธาตุนะครับเล่นแมวจับ หนูแบบนี้อีกครับ
อาจารย์แล้วทำไมเนี่ยที่ระเบิดล่าสุดที่ห้วยตามาเรียเนี่ยกันทรลักษ์ศรีสะเกษเนี่ยเขามีเป้าประสงค์อะไร ต้องการจะยึดภูมะเขือไหม หรือว่ามีเหตุผลอย่างอื่นนะ
ผมคิดว่าเขาต้องการทดสอบความพร้อมของเราการโต้ตอบของเรานะครับ เขาเห็นความพร้อมของทหารไทยก็จริงแต่ว่ามันไม่เคยได้รับการทดสอบจริงจัง
อ่า
นะครับ ในการทำการปฏิบัติการการทหารของเราในเชิงรุกนะครับในเชิงรับเนี่ยเข้าใจแล้วเราก็ได้โต้กลับในระลอกแรกๆที่เคยปะทะกันแต่ไอ้นั้นก็เป็นสงครามในอากาศสงครามสมัยใหม่แต่อันนี้คือสงครามกองโจรสงครามที่เขาถนัดที่สุดนะครับสงครามตามแนวชายแดนก็คงจะทดสอบตรงนี้ครับแล้วก็ทดสอบมาต่อเนื่องนะครับบินโดรนลาดตระเวนสอดแนมเรานะครับ จริงๆที่ออตตาวาเนี่ยเราควรจะต้อง ยกระดับอีกหลายอย่างนะครับเราจะต้องคุยกับรัสเซียให้ดีคุยกับประเทศที่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับ กัมพูชาหรือว่าส่งท่อน้ำเลี้ยงให้ดีนะครับคือก็เราต้องยึดโยงเป็นกระดานเดียวกันถ้าเราบอกเอาเฉพาะทุ่นระเบิดแล้วก็เป็นทุ่นระเบิดใหม่ไม่เกี่ยวกับทุ่นระเบิดเก่าแนวรบของเราจะแค่ไปครับคุณสำราญครับคุณวิชนันท์แต่ว่า
อาจารย์แต่แนวห้วยตามาเรียเนี่ยมันอยู่ในเขตของไทยถูกไหมฮะอาจารย์นะ
ครับ
คราวนี้มันทำไมถึงเข้ามาวางทุ่นระเบิดในแนวของไทยได้แล้วทหารไทยที่อยู่ตรงนั้นเองเขาก็น่าจะเห็น
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงไม่สามารถจะลาดตระเวนเข้ามาในแดนของเราได้ฮะ
ครับผมว่าหนึ่งเราคงกำลังคงไม่พอนะครับ
ครับ
ที่จะเฝ้า ตลอดทั้งแนวนะครับทำให้ท่านรัฐมนตรีต้องไปตรวจแถวชุดชรบเพื่อเสริมเข้าไปนะครับให้ดีขึ้นนะครับแนวที่ลึกเข้ามาเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับเขตหมู่บ้านเขตชาวบ้าน นะครับ ซึ่งอาจจะใช้กองกำลังอาสาสมัครได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าชาวบ้านก็รู้ว่าช่องทางไหนเป็นช่องทางที่เขาลาดตระเวนกันอยู่เขาเดินกันอยู่ช่องทางไหนปลอดภัยไม่ปลอดภัยชาวบ้านจะรู้ดีที่สุดถ้าชุดชรบเราเข้มแข็งนะครับอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองคิดว่าการประเมินเนี่ยนะครับว่าเขาจะเข้ามาช่องไหนก็ยังไม่ดี
อืม
นะครับพอที่จริงถ้าดีพอแล้วก็ดักรอครับคุณสำราญคุณวิทยนันท์ครับ
ครับ
แล้วก็ปะทะกันตรงนั้นโดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ
อืม
เราทราบดีว่าเขามีความชำนาญในเรื่องของภูมิประเทศมากกว่าเรานะครับแล้วก็อยู่ตรงนั้นมานานนะครับสองนะครับแล้วก็ สามอย่างที่เรียนนะครับก็เป็นการทดสอบนะครับการโต้ตอบของเราว่าที่เราพูดว่าเราจะโต้ตอบ 100% เต็มที่
อืม
นะครับมันจะจริงหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขณะนี้ผมคิดว่าเขาก็ประเมินอยู่ครับ
คำถามที่อาจารย์พูดสำคัญมากเลยคำว่าทดสอบเนี่ยการทดสอบนี้จะ เขาเป้าหมายสุดท้ายเพื่ออะไรแล้วจะทดสอบไปอีกนานยาวแค่ไหน ทดสอบให้เราระเบิดอะไรให้เราทำอะไร
ครับในทางการทหารการทดสอบการหยั่งเชิง การประเมินนะครับการ พยายามที่จะให้อีกฝ่ายแสดงกำลังอย่างชัดเจนนะครับ
โต้ตอบ
จะทำให้เขาสามารถเข้าไปปรับแผน แล้วก็วางแผนในการสู้รบกับเราต้องอย่าลืมนะครับคุณมาครับเรายังอยู่ในสภาวะสงครามกันอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าเขาก็มองว่าเราก็หันเหความสนใจไปเรื่องของน้ำท่วมบ้าง เรื่องการเมืองภายในบ้างนะครับสองเรื่องนี้รวมทั้งเรื่องแก๊งสแกมเมอร์นี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรานั้นจังหวะที่เราเผลอเขาก็อาจจะทดสอบแล้วก็ดูการ โต้ตอบนะครับแล้วก็ดูว่า เขาจะขยับเข้ามาได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าเขาก็มองแล้วว่าในอนาคตระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปรียบ
อืม
ในเวทีระหว่างประเทศเขาก็เริ่มเสียเปรียบเศรษฐกิจเขาก็หดตัวลงเยอะ นะครับถ้าดูการอภิปรายในสภาของเขา
ใช่ใช่
รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจเขาก็ไปพูดตัวเลขซึ่งไม่มีใครเชื่อนะครับว่าเขาจะโต 5%
อืม
นะครับการคาดการณ์เนี่ยต่ำกว่า 5 ทั้งนั้น 4-3 ก็มีหลังจากที่เขาเคยโต 7-8% มานานนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครเชื่อภาษีสหรัฐก็สูงอยู่นะครับ
ครับ
19% เข้าค้ากับสหรัฐ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะ เศรษฐกิจจะดีขึ้นผลกระทบจากการปิดด่านเนี่ยก็สูงนะครับถึงแม้ว่ามันจะไหลไปยังประเทศอื่นๆ
สุดท้ายแล้วอาจารย์ปณิธาน
นะครับเมื่อสักครู่ครับ
ประธานโทษครับสุดท้ายแล้วอาจารย์ปณิธานเชื่อไหมครับว่าวิกฤตการณ์เศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ย จะนำไปสู่การลุกฮือจลาจล กลางเมืองอะไรประมาณนั้นมันถึงขนาดนั้น
ก็ต้องพึ่งประชากรที่ยากจนที่สุด 20% นะครับซึ่งกระทบมากตอนนี้นะครับและเกษตรกรอีก 48% นะครับสองกลุ่มนี้นะครับถ้ากระทบมากจริงๆก็มีพลังเยอะก็ทำให้เขาค่อนข้างกังวล แต่ว่าสองกลุ่มนี้ยังไม่สามารถบริหารจัดการรวมแบบ Generation Z ของหลายประเทศได้นะครับคืออันนี้ก็ต้องดูว่าฝ่ายค้านหรือว่าพลังอื่นๆรวมทั้งนานาชาติที่เข้าไปแทรกแซงเนี่ยจะช่วยให้กดดันเขาได้หรือไม่นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า
ถ้ากดดันได้แล้วก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจจริง ส่วนการย้ายเอาเงินออกไปอะไรต่ออะไรนี่เขาทำมานานแล้วนะครับไป
อืม
ไม่เหมือนคุณสำราญกับคุณวิทนันท์ถ้าจะหนีก็คงพยายามไปถอนเงินหอบเงินหอบทองของเขานี่มีระบบไปฝากเงินไว้อยู่ในต่างประเทศนานมากแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องหอบอะไรแล้ว ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ควรจะไปปิดล้อม
สรุปแล้ว
ควรจะไป ตัดท่อน้ำเลี้ยงครับ
ครับ
เจนซีในกัมพูชายังไม่แข็งแกร่งพอใช่ไหมอาจารย์ประมาณนั้น
ใช่ครับที่แข็งแกร่งพอก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยครับแต่เผอิญว่าเขาก็ไม่ได้เป็นพวกเรา
อยู่นี่
นะครับ
โอเค
ครับ
นะ
เขาก็มองว่ายังรบกับเราอยู่แต่ว่าถ้าเจนซีใน กัมพูชาในเมืองไทยเปลี่ยนใจเมื่อไหร่เนี่ยก็เมื่อนั้นนะครับ
โอเคครับ
อืม
ได้ตามนี้ก่อนครับขอบพระคุณครับดร.
เอาเลยฮะ ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ปณิธานครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
นะฮะทิ้งท้ายหน่อยพี่สำราญ
ฟังแล้วก็
ฟังแล้วไง
ยืดเยื้อต่อไป นี่เป็นการสู้รบที่ยืดเยื้อยิ่งช่วงเลือกตั้งเขมรยิ่งชอบนะ เราก็หาเสียงกันอย่างเดียว
เบี่ยงเบนความสนใจไปทางโน้น
เขาก็ กินชายแดนเรามาเรื่อย
เพิ่มชายแดนไป
โอ้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่เศร้าไม่น้อย
ใช่ฮะแล้วก็หาข่าวโดยเฉพาะเรื่องของข่าวมาตอบโต้เราอยู่ตลอดเวลาบิดเบือนอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่านิดเดียวครับท่านผู้ชมครับก็เราเพื่อ ลุ้นหน่อยเราฟังข่าวดีจากออตตาวาบ้างก็ได้จากคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับวันนี้น่าจะรู้เรื่องครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยนะครับวันนี้พี่สำราญรอดเพชรผมต๊อบพุทธินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ